ทำไมอยู่ดีๆถึงได้มีการกุเรื่องขึ้นมาแบบนั้น
มันน้อยใจค่ะ
น้อยใจ น้อยน้อยใจว่า
เวลาเดือดร้อนแบบ พ่อก็ไม่เคยมองเลยค่ะ
มันดูนั่นแก้วอ่ะ
ย้อนแย้งกันมากครับ
มัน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 เดิมย้อนแย้งแม่ หนูบอกว่าน้อยใจพ่อก็เลยจัดงานศพขึ้นมาบอกว่าพ่อตายเอาจริงๆจากใจเลยวันนี้ จริงๆแล้วที่เรากุเรื่องขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไร
หนูอยากได้เงินด้วยค่ะ
ยอมรับใช่ไหม อยากได้เงินจาก การจัดงานศพในครั้งนี้
ค่ะ
ถูกไหม เส้นผมอันนั้นน่ะที่หนูเอาไปใช้น่ะมันเป็นของใคร
มันอยู่ตรงหน้าบ้านค่ะหนูก็เก็บมาค่ะแล้วหนูก็เอาไปวัดค่ะ
ก็อืม แล้วเล็บมีไหม
ไม่มีค่ะ
ทีเนี้ยห่อแล้วเขียนคำว่านิวัฒน์ถูกไหม
ค่ะ
นิวัฒน์ใครเป็นคนเขียนให้
ไม่มันไม่ได้เขียนค่ะที่หนูบอกว่าหนูเขียนอ่ะมันไม่ได้เขียนค่ะ
แล้วทำไมไปเอาชื่อนิวัฒน์มาจากไหน
หนูคิดเองค่ะ
เพราะมันไปพ้องกับชื่อชื่อหนึ่งซึ่ง มันอยู่ในรูปของพ่อ อันนั้นคืออะไรฮะนิวัฒน์สิงห์ทอง
ค่ะหนูไปเปลี่ยนที่ร้านค่ะ
เพราะอะไรถึงแจ้งให้ใส่ชื่อนี้ฮะ
ก็คือหนูบอกกับแม่ไปว่าทางนู้นบอกว่าเปลี่ยนชื่อค่ะหนูก็เลยต้องให้เขาเปลี่ยนชื่อให้ค่ะ
แล้วกรณีของบอล ทำไมถึงอ้างว่าเป็นบอลโทรมาทำไมถึงต้องเอาเขามาเกี่ยว
คือมันไม่มีใครที่ติดต่อพ่อได้แล้วค่ะ
อืม แล้วหนูไม่กลัวพี่เขาจะ เสียหายเหรอ
ตอนนั้นหนู มันไม่ได้คิดแบบว่า ทางนู้นจะแบบ คิดเหมือนที่หนูคิดตอนเนี้ย
แล้วได้ไปที่โรงพยาบาลเพื่อจะไปรับศพ ที่ รับศพพ่อหรือเปล่าครับ
หนูไปจริงค่ะโรงพยาบาลพระบาทค่ะ
แล้วมีชื่อ หรือว่าได้ชื่อจากโรงพยาบาลแล้วก็มันจะได้จับมาแมทกันครับ
หนูไปถามเขาจริงๆค่ะ
และมีชื่อจริงๆ
ค่ะ
ไปมาจริงๆเหรอ
ไปจริง
ไปเพื่อให้เป็นหลักฐานว่าเราไป
ไม่ใช่ค่ะหนูหนูไปถามจริงๆค่ะอยากให้พี่ที่ไปกับหนูด้วยได้ยิน
ก็คือเป็นการสร้างหลักฐาน
ค่ะ
ให้กับอีกคนนึงเนี่ยได้ยินด้วยว่า
อ๋อ
เฮ้ยฉันไปถามแล้วนะว่ามีคนตายไหมแล้วมันมีชื่อนี้ว่า
ค่ะ
หรือว่าคุณเตรียมกับพยาบาลก่อนแล้วคุณไปเช็คกับพยาบาลก่อนว่าชื่อคนนี้มีไหม
ไม่ ไม่ได้เตรียมค่ะ
ตอนไปจัดงานศพอะ ไปติดต่อพี่ปรางเขาเนี่ยห้าหมื่นบาท
ค่ะ
ตอนนั้นคิดมันจะเอาตังค์ที่ไหนให้เขา
หนูคิดแค่ว่าถ้าเสร็จงานก็คงจะได้ซองอะไรแบบนี้ก็คิดแค่เรื่องเงินนะคะ
อืม นี่คือสาเหตุที่หนูเนี่ย ได้มีการไปนิมนต์พระห้าสิบรูป
คือพระเนี่ยพี่ปางหนูไปวันที่ห้านะพี่ปางเนาะที่ไปวัดอ่ะพี่ปางบอกว่าแอมไปนิมนต์พระเลย วันบอกเขาไปเลยว่าวันวันอะไรนะวันเผาเนาะวันเผาน่ะนิมนต์เลยห้าสิบ
อืม
เลี้ยงเพลแต่นี่หนูก็เลยไปหาหลวงพ่อเจ้าวาดที่วัด
อืม อืม
แต่หลวงพ่อบอกว่าไม่ต้องเอาถึงห้าสิบหรอกเอาแค่ยี่สิบห้ารูปก็พอ
อืม
นี่
อืม
มันเป็นแบบนี้
รูปถ่ายไปเอามาจากไหนพลอย
เอามาจากแม่ค่ะ
เอามาจากสมุดที่เป็นการปลดประจำการมีอยู่รูปหน้านิ้วหรือสองนิ้วเนี่ยที่ถ่ายมาวัน
พ่อ ผมว่ามันแทบจะคนเดียวเหมือนกันนะมันกระโดงหน้ามันใช่นะ
ใช่
คือเอารูปนี้ไปแต่งเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นรอยปากกาค่ะร้านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาแต่ง
เป็นรอยปากกานั่นนะอันนั้นน่ะ
แล้วรอยปากกาใครแม่ขีดเหรอ
ไม่ได้ขีดหรอกมันคือ
เป็นมาอยู่แล้ว
มันเป็นมาอย่างนี้
แล้วไอ้ที่ว่าไปบอกว่าเห็นมอเตอร์ไซค์เขาล่ะ
หนูรู้ว่าบ้านเขามีมอเตอร์ไซค์ซูเมอร์ค่ะ
รู้ว่าเขามีมอเตอร์ไซค์ซูเมอร์
ค่ะ
แล้วรู้ถึงสีด้วยเหรอ
ค่ะเพราะว่าแม่เขาเคยขับมาหาหนูค่ะ
เราก็เลยแทงแทงตรงนี้เลยว่าเอ้ยเผื่อถูกว่าเออมันใช่อย่างนี้เป็นซูเมอร์ปรากฏวันนั้นเราไม่ได้ขี่ซูเมอร์
ค่ะ
เราขี่เป็นเวฟมีตะกร้าอยู่ข้างหน้าด้วย แทงผิด
แล้วเบอร์โทรศัพท์ที่มีการโทรเข้ามามีจริงไหม
อันนี้สำคัญ
ไม่รู้ว่าเบอร์ใครค่ะ
อุ้ยแรกที่ว่าโทรเข้ามาแล้วลบลบเบอร์แสดงไม่ได้ลบถูกไหม
หนูลบเฉพาะที่หนูโทรออกค่ะเบอร์โทรเข้ามันไม่มีค่ะ
แล้วป้าผู้หญิงที่อ้างว่ามีโทรก็ไม่ได้มีคนมีการโทรเข้ามา
ไม่มีไม่มีใครโทรเลยค่ะ
ไม่มีใครโทรเลย
หนูพูดเองทั้งหมดค่ะ
แล้วเรื่องของขายของออนไลน์ล่ะ
คือหนูอะ เป็นแบบ ขายกับพี่คนหนึ่งอะค่ะแต่คือใช้บัญชีหนูเป็นคนรับเงินนะคะค่ะแล้วก็มีคนโอนเงินให้ค่ะ
อืม
อืม
ห้าหมื่นหกค่ะ
อืม
เท่าไหร่นะ
ห้าหมื่นหกค่ะ
แล้วยังไง
ค่ะแล้วเขาก็นัดหนูให้หนูอะเอาสบู่ไปส่งให้ลูกค้าค่ะ
อืม
อืม
ค่ะเขามารู้อีกทีตอนที่อ่าสบู่ถึงเขาแล้วว่ามันไม่ใช่ของที่เขาสั่งค่ะ
อืม
ใช่ค่ะเขาก็เลยแจ้งความ
ด้วยเหตุนี้ป่ะเลยมาสร้างเรื่องนี้เพื่อจะเอาเงินไปต่อ
ใช่ค่ะ
คิดด้วยไหมเรื่องของเงินประกัน เอ ไอ เอ
ไม่คิดค่ะ
ตอนนี้คนที่น่าสงสารที่สุด คือปราง
ถ้าน้องไม่ยอมรับผิดก็ พี่ก็ต้องทำไปตามขบวนกฎหมายก่อน